ก็มาอีกแล้วนะครับสินค้าอัปเดตนะครับมาใหม่นะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับในมูลค่า สิบ บาทดูไปดูกันนะครับว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับไป
มานะครับ มาแกะกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างมันเป็นอะไร ตัวนี้ก็รูปลักษณ์ภายนอกก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นรูปอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสี สีก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ห้าสีนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีชมพูนะครับ แล้วก็จะมีตัวเจ้าเม็ดเพชรนะครับ เอาไว้แปะเพื่อความสวยงามนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปยีราฟนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นนี่เลยนะครับ กระเป๋านะครับ ก็ลองเทสนะครับ ระบายกันเลยนะครับ เราก็ระบายตามรูปนะครับ หรือว่าจะระบายตามใจเราก็ได้นะครับ แต่ว่าจะให้ง่ายเลยก็จะมีรูปให้เราได้ดูนะครับ หรือว่าเราจะระบายเองก็ได้นะครับ แต่นี้ผมก็จะ ระบายให้เหมือนในรูป ให้คล้ายในรูปเลยนะครับ เฉดสีเราก็ มีอยู่ห้า ห้าสีหลักๆนะครับ ก็ที่ผมได้บอกไปแล้วมีเขียวแดงเหลืองน้ำเงินชมพูนะครับ อันนี้ผมก็ได้ลองระบายอ่าไป คร่าวๆนะครับ ในส่วนนี้ก็เริ่มที่ จุดก่อนเลยนะครับ แล้วจากนั้นผมได้มาแปะเพชร เรียกว่าเป็นเพชรด้วยนะครับเนาะเพชรของเล่นเนี่ยนะครับเนาะก็ลองแปะให้ดูก็ประมาณนี้ จากนั้นผมก็ อันนี้ก็จะระบายให้เสร็จให้ดูเลยนะครับว่า มันจะ ออกมาเป็นยังไงนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับ ในมูลค่า สิบ บาทหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ใสๆเลยนะครับ น่ารักน่ารัก นะครับ เอาไว้ใส่นู่นใส่นี่ หรือว่าให้น้องๆหนูๆไปฝึกทักษะระบายสีแล้วก็ได้ใช้ด้วยนะครับ ใน แค่มูลค่า สิบ บาทนะครับ นี่เลย ผมก็ลงดอกนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาเก็บนี่เลยนี่อ่ะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เยอะที่สุดก็คือสีเหลืองนะครับ ในหมวดนี้ สีที่เหลือ ก็สามารถไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ มันยังไม่หมดนะครับ อันนี้เนาะ ก็อันนี้ผมก็ <coughs> ระบายให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันนะครับ ก็สามารถ ช่วยให้ประหยัดแล้วก็ไปเป็นประโยชน์ได้อย่างแน่นอนนะครับ ในมูลค่า สิบ บาทนะครับผม ก็ระบายไป อันนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ก็สีก็ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาแปะเพชรให้หมดเลย มันจะแถมให้ให้มาอยู่ด้วยกันหกเม็ดนะครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ
เลย